มันตึงไหม
ครับ
เป็นไงบ้าง
อ๋อผู้อย่าง
ผู้หญิงก่อน lady first ได้
บอกเขาว่าไม่จะบอกว่าเมื่อกี้ตอนที่
หนูเอาอะไร
ผู้ชิง
ได้ไหม
เข้าชิง
ของนำหญิงใช่ไหม ผมเห็นแล้วผมแบบ ได้ชัวร์ได้ชัวร์
เอ้ย เอาชูดเลย
เนี่ยพูดกับแฟนอยู่เมื่อกี้เนี่ยว่าแบบนี่ได้ชัวร์แล้วก็
เราเห็นผลงาน
คือมัน แบบ เหมือน เขินแบบ
เซตสีให้หน่อย
คือไม่ได้แปลกใจนะเพราะว่า รู้สึกว่าแบบตัวละครมันแบบ
แล้วตัว
หมายถึงกับวันนี้เหรอฮะกับละครผมเขินนะฮะผมมาแบบ ผม คือได้รางวัลมันก็ปลื้มอยู่แล้วแต่ว่าแบบตอนมันต้องขึ้นมาพูดอะไรสักอย่างนี่คือแบบ มันไม่อยากรับแล้วไงรางวัลแต่ตอนนั้นอยากมอบให้คนอื่น เอาไปก็ได้นะไปพูดแทนกูหน่อย ไม่คือมันแบบผมแบบคือถ้าอยู่ในบทบาท ไม่ได้ ต่างจากจุดเขินจุดเกรงมานานมากแล้วแต่ว่า อะไรก็ตามที่ต้องแบบกับคนเยอะๆเนี่ยจะเกรงตลอด
ดีใจค่ะดีใจก็ เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้เรามีกำลังใจในการ ทำผลงานดีๆออกมาเพราะว่าเชื่อว่าดารานักแสดงทุกคนเวลากว่าจะได้ผลงาน ตื่นเช้า เดินเข้ากองอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรา ภูมิใจแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับที่มาว่าจะเจอแฟนคลับจอ
ใช้ทุกอย่าง
เป็นรางวัลแรกของเรา
เดินทำไมอ่ะ
เป็นไงคะวันนี้ได้คือเป็นครั้งแรกเนาะได้มาเจองาน
ว่าหนูได้แรงบันดาลใจจาก นักแสดงในวงการที่เราชื่นชอบคนที่นักเอาที่ดารา
พี่เบลมาทำใกล้
เขาได้นำชายเราได้นำหญิงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นเกียรติมากๆแล้วค่ะ
จริงๆในเส้นทางนักแสดงศึกษาอาจารย์เราแบบ อยากจะไป จุดไหน
ไปให้สุดจนกว่าเราจะรู้สึกว่าเราทำได้ทุกอย่างนะคะณตอนนี้ก็ยังเป็นจุดเริ่มต้นของเราในวงการบันเทิงทางด้านการแสดงก็ยังมีอีกหลายบทบาทที่ยังรอเราอยู่สำหรับผู้ใหญ่ที่ยังมอบโอกาสให้เรา
สำหรับพี่อนันดาเองตอนนี้ ในฐานะรุ่นพี่เนาะเรามองวงการแสดงวงการแสดง
ครับ ของ คือแสดงการแสดงเนี่ยมัน ไม่มีบทบาทมันไม่มีวันที่บทบาทมันจะหมดเข้าใจไหมเพราะว่าคือเรา อาชีพของเราคือสะท้อนคน ในแต่ละวัยได้อยู่แล้วใช่ไหม หลังจากนี้ก็ผมก็ต้องไป explore ต่อว่าอ่ะ ซึ่งเนี่ยอย่างเช่นปีที่ผ่านมาแล้วผมมารับบทเป็นพ่อ หลังจากนี้ก็ลอง explore ดูอะไรเงี้ยผมเคยฝันไว้ ตั้งแต่แบบไหนแต่ไรแล้วว่าอยากเล่นบทแบบ กันดาล์ฟ <laughs> อะไรแนวๆนั้นนะฮะคือผมเห็นแบบพวก career ของแบบนักแสดงอย่างเช่น เรามองแบบ ที่แบบทุกวันนี้เขาแบบ คือบางที สิ่งที่เรา ได้เปิดมาเขามี ซึ่ง ทำนี้มา 10-20 ปี มันก็แบบ สิ่งที่เรียกว่าเป็น เริ่มตรงนั้นออกมาเนี่ย ไม่เหมือนกัน อย่างเรื่องที่ อะไรเงี้ยก็ สุดชีวิตเหมือนกัน ก็แบบเพี้ยนสุดชีวิตเหมือนกันซึ่งถ้า 10 ปีที่แล้วผมไม่มีทาง ก็เลยตื่นเต้นฮะรู้สึกมันมีอะไรแบบ เต็มไปหมดเลยที่อยาก explore
ก็อันดับแรกรู้สึกดีใจด้วย ที่ รางวัลนั้นอิ่มใจมากขึ้นไปอีก ทำงานดีนะคะกรรมการก็ยิ่งตอนนี้ยิ่ง ก็ยิ่ง แล้วก็รู้สึก ดีใจกับรางวัลนี้แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่มารอกันตั้งแต่เช้าแล้วก็รอ ป้ายรางวัล ก็จะตั้งใจผลิตผลงานดีๆอย่างสุดความสามารถต่อไป
เนี่ยเขาฝากเขาจบสวยแล้วเนี่ย
ขอนิดนึงนิดนึง
ครับก็ อย่างแรกก็ต้องขอบคุณทางไนกี้นะครับแล้วก็วันนี้ได้ยินเสียงกรี๊ด แบบ ว้าว ก็ ผมเองก็ ไม่ได้ทำงาน เพื่อรางวัล แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ได้ มา มันก็ปลื้มนะครับ <laughs> ก็เป็นกำลังใจด้วยครับก็ขอบคุณสำหรับรางวัล
ค่ะขอบคุณค่ะ เสิร์ชนิดนึงค่ะ
ทำนิ่งตรงนี้นะคะหนึ่งสองสาม
ขอกล้องนี้นะคะขอกล้องนี้นะคะ
ขอกล้องนี้ค่ะ
กล้องนี้ครับ
ขอข้างล่างด้วยนะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
กล้องนี้ด้วยค่ะ ฟ้าค่ะฝั่งนี้ค่ะ รบกวนขอฝั่งนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ อันนี้ด้วยค่ะอันนี้ค่ะ
ขอกล้องนี้นะคะ ขอกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคไหมคะ
ขอกล้องนี้ต่อนะคะ